กลับสวัสดีนะครับผม พวกเรากลับมาอีกแล้วครับ ชมรมสืบสานศาตราอุษาคเนย์นะครับ วันนี้ก็ ภารกิจเดิมต่อจากครั้งที่แล้วอาจจะห่างหายไปนะครับผม ก็คือยังเหมือนเดิมในการที่จะดิ้นรนสืบสานในแบบที่พอจะทำได้นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับ มี แนวร่วมเพิ่มขึ้นครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อช็อคครับ เป็นเด็กรุ่นใหม่ชอบสะสมอาวุธโบราณครับ
ครับหรือเราจะเรียกกันง่ายๆชินจังขายดาบนะครับผมวันนี้มาใหม่แล้ววิชาการครับคุณวลิตครับผม
ครับชื่อเจ
ก็ ครับผมแนะนำตัวเต็มที่ครับ
ก็ได้เข้ามาวงการใหม่ๆครับก็ได้สนใจพวกอาวุธโบราณนะครับซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าและก็น่าศึกษานะครับแล้วก็ควรส่งเสริมกันอย่างยิ่งนะครับและหลังจากที่เราได้นำเสนอ รายการนี้นะครับก็หวังว่าจะมีผู้ ติชมนะครับแล้วก็ให้ความคิดเห็นกันมากมายเพิ่มขึ้น
ครับก็บอกก่อนนะครับทีมงานไม่มีใครเกี่ยวกับอะไรโบราณเลย <laughs> ส่วนใหญ่มาจากแต่ละสายงานที่ พูดง่ายๆไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลย แต่ว่าเรารู้สึกว่า เมื่อศึกษาไปแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่น่าหลงใหลแล้วก็มีคุณค่าใน การถ่ายทอดของบรรพบุรุษเรานะมันเป็น เงื่อนไขง่ายๆ ที่อยากจะให้สืบต่อ โดยที่เงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยบางที เราอาจจะแค่สัมผัสเล็กน้อย มันอาจจะดูง่ายๆหรือ ไม่คิดว่า จะมีความสำคัญอะไรกับสังคมนะปัจจุบันนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรลึกๆหลายอย่างที่น่าสนใจสำหรับการถ่ายทอดที่ตกทอดมาสู่รุ่นเรานะครับผม ก็จะมีเนี่ยรุ่นใหม่เราทางเราก็พยายามจะ หาคนที่โอเคสนใจแล้วก็เปิดกว้างในการพูดคุยนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่างเงี้ยคือช่วยเข้ามา สร้างข้อพิจารณาหรือเป็นตัวแทนของข้อสงสัยนะครับผมก็คอยติดตามดูนะครับ วันนี้เราก็ยังมาที่เดิมครับ สำนักครูแปง Muay Chaiya ก็ ครูแปงเป็นที่ปรึกษาเราเหมือนเดิมครับ ก็ต้องรบกวนท่าน เพราะว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดีแล้วก็ น่าค้นหาครับ ลองติดตามชมนะครับ สวัสดีครูแปงครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มารบกวนวันนี้พาน้องช็อก
ช็อกใช่ไหม
เด็กรุ่นใหม่จะได้มาข้อสงสัยอะไร
อืม
จากการที่เขา รับรู้ข้อมูลแล้วก็คราวนี้จะได้มาสอบถามว่าเราจะมีแนวทางยังไงในการที่จะศึกษาอาวุธหรือมันมีความเป็นจริงอะไรที่พอจะ ได้พิสูจน์กันบ้างใช่ไหมครับก็ส่วนวันนี้เราก็จะมีอาวุธที่จะมาให้ข้อพิจารณาก็คือมีทวน อันนี้ทวนโบราณเลย ก็คือต้องขอบคุณพี่โจมากครับที่ เลือกได้ทวนอย่างดี แล้วก็มีความแข็งแรงพอที่จะทดสอบ แล้วก็จะมีพวกง้าวนะครับง้าวคือง้าวตรงนี้เนี่ย ถามว่าเลือกพวกนี้เพราะมันยังพอแข็งแรงอยู่ยังพอที่จะให้ข้อพิจารณาได้ไม่งั้นบางตัวนี้ก็ดีนะครับ แต่มันค่อนข้างจะ ชำรุดได้ แล้วก็จะมี หอกซัดอันนี้งานโบราณนะครับ คือแต่ละตัวที่เราจะทดสอบเนี่ย เรามีข้อสงสัยในหลายๆเรื่อง แล้วก็จะมีโปรเจกต์ก็คืองานอาวุธ สร้างใหม่ ที่ยังติดค้างกันเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ จะได้มีการเทียบเคียงปรับปรุงว่าเราจะจุด สอบเหมาะสมยังไงครับ ก็เดี๋ยวคงจะมีเรื่องของทวนเราพอข้อมูลอยากจะถามคุณแปลว่าแนวทางตรงนี้เราพอ
โอเคถือว่าใช้ได้ฮะ
ครับ
ถ้าพูดถึงทวนก็โอเค เป็นทวนที่เก่าแล้วก็ดูแล้วโอเคน่าจะใช้งานได้ต้องการอยู่เพราะจริงวิชาทวนมันหายไปจากเมืองไทยนานแล้วนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ การรบก็หายไปเพราะนั้นวิชาก็จะหายไปด้วย และหาคนเล่นยากมาก ทุกวันนี้มีแค่เรือดาบสองมือดาบเดียวและมีดสั้นที่นั้นก็เป็นแม่บทที่ยังเล่นกันอยู่ส่วนของยาวหาคนเล่นยากมาก ไม่ว่าเป็นทวนเป็นง้าวเป็นหอกมันจะหายหมดเลย มันยิ่งหายไปเรื่อยๆตาม อวิชาและอาวุธก็จะหายไป เอานี้ถ้าทวนสมบูรณ์อย่างเงี้ยโอเคเราก็สามารถสืบสานจากของโบราณที่มีอยู่โดยการเชื่อมให้ได้ว่า เขามีที่มาที่ไปอย่างไรใช้อย่างไรเนี่ยก็ต้องดูจากเขาด้วย ว่าเขาสร้างมาเนี่ย อาจจะคิดคนละแบบสไตล์เราอาจจะจับทวนด้ำนี้ ความคิดเราเมื่อต่อสู้หรือใช้มันจะเกิดอารมณ์ของเราเองทำอย่างไรที่ฝึกมาครับ ส่วนคนที่ฝึกอีกสไตล์หนึ่งเขาก็จะคิดสไตล์เข้าไป เพราะฉะนั้นจริงๆทวนก็คือเครื่องหมายของอาวุธลูกผู้ชายรบอยู่แล้ว ทำอย่างไรมันถึงจะปกป้องตัวเราได้ทำร้ายคู่ต่อสู้ได้
สง่างาม
มันเป็นที่จริงบอกทวนอ่ะสมมติก็อยู่บนหลังม้าเป็นอาวุธที่ใช้บนหลังม้าเป็นหลักเพราะมันความยาวได้สามารถปกป้องแต่เท้าม้ามารัศมีรอบๆและระยะไกลได้นะครับ ก็มันเหมือนกับธนูที่ยิงกลับมาได้ ถ้าธนูยิงแล้วยิงเลยใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เก่งไม่เก่งธนูแต่ว่า ธนูมีวันหมดได้10 ลูกยิงไปกองทัพมาคุณก็หมดด้วย แต่ตรงนี้ถ้าคุณใช้ข้อมันเหมือนธนูที่กับมือส่งไปแล้วโดนกลับได้เหมือนกัน มันก็น้องๆมันก็เป็นผสมของการธนูของซัดในตัวนะครับพุ่งไปได้กลับมาได้เช่นกันซึ่งพอเราดึงกลับกระชากกลับให้เราได้ ส่วนมิติการใช้มันก็มีของมันนะครับ
แล้วความยาว
ความยาวความยาวใช่ไหมบางคนบอกของยาวใช้กันยังไงใช้ยากจังเลยครูบอกว่า
ต้องชอบสงสัยอันนี้
ไม่รู้สิ ถ้าเรามองยาวก็ยาวเรามองสั้นก็สั้น ถ้ามองว่าสั้นก็สั้นนะครับ เพราะว่าผมจะยิงไปสัก5 เมตรมันไม่ถึงนะก็สั้นไป ใช่ไหมครับพอบอกจะแทงสักศอกเดียวมันก็รู้สึกยาวไป แต่คุณเข้าใจถ้าคุณเข้าใจดีพอถ้าจำนี้ก็จะสั้น ยาวอยู่หลังไม่ใช้ก็ได้
มันอยู่ที่ผู้ใช้แล้ว
มันอยู่ที่ผู้ใช้แล้วถ้าคุณทำให้มันตรงกลางก็อยู่ตรงนี้ก็ได้นะอยู่ที่คุณได้ถ้าคุณใช้ตรงนี้มันจะยาวก็จะยาวได้นะครับมันก็ยาวได้แต่ในยาวก็มีสั้น มีสั้นข้างหลังด้วย
ถามนิดนึงอย่างตรงนี้มันก็เพื่อการใช้งานแยก
มีสั้นหลัง จริงๆอันนี้ถ้ามองจากเราถ้าเราใช้งานเราคงไม่ชอบแบบนี้
ครับ
อันนี้ไม่รู้เพราะเราเองก็ไม่เคยเห็น
เอาไว้ล็อก หอกหรืออะไรที่ทิ่มเข้ามาได้ไหม
ยากครับยากครับยากครับอาจจะเป็นผู้เป็นอะไรซะมากกว่าจะเป็นงั้นจะเป็นลักษณะกัน
<laughs>
ยังไม่รู้เจตนาเพราะถ้าปลายไม่แหลมด้วยแล้วความแข็งแรงมันน้อยด้วยไง แต่มันใช้ได้ไม่ใช่ได้ถ้าเกิดทิ่มไปที่คนก็ได้เหมือนกันแต่ว่าครูเคยเจอมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะปลายหอกเล็กๆซึ่งคมประมาณ1 ฟุตก็มียาวแค่นี้ได้มี มันเหมือน มีทวนปลายนี้มีหอกตรงนี้ผสมเลย มันก็เลยใช้สองหัวได้เต็มที่นะ ถ้าเลือกตรงนั้น
แล้วมีความจำเป็นไหมที่ใช้แต่บนหลังม้า
จริงๆเราบอกว่าม้ามีสิทธิ์ถูกตัดถูกฆ่าทิ้งได้ คนถือทวนก็มีสิทธิ์จะลงพื้นได้เพราะฉะนั้น บางทีก็ถ้าคุณเล่นเป็นเนี่ยอยู่บนพื้น อยู่บนหลังม้าอยู่บนหลังช้าง มันก็ไม่ต่างกับคุณยืนบนตอไม้สู้หรอก กับลงตอไม้หรอก เพราะมิติการต่อสู้มันต้องสามารถมีแนวระนาบและมีแนวตั้งแนวดิ่งแนวนู้นต้องเป็น อยู่ที่สูงอาจใช้แนวดิ่งได้มากขึ้นเพราะอยู่บนหลังม้ามีที่เล่นแต่อยู่พื้นเสร็จปั๊บคุณจะทำยังไงให้มันใช้แนวขนานมากขึ้น มันใช้ได้หมดครับ ไม่มีใครจะไม่ตกม้าไม่มีใครจะไม่โดนทำลายม้า หรือจำเป็นบางครั้งไม่ทันขึ้นม้าเขาบุกมาแล้วคุณมีทวนเก่งทวนคุณจะทำอย่างไร
ใช้เป็นประโยชน์
ต้องใช้ได้ทุกโอกาสใช้ได้ทุกสถานการณ์อย่าลืมว่าอยู่แค่เนี้ยอ๋อทวนมันยาวมากจะแทงครับอย่างเงี้ยมีเรื่องใกล้ๆตัวผมก็เล่นแล้วชัวร์
จริงเท้า
ใกล้ๆเลยใกล้ๆก็เรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็สามารถฟาดได้ กระแทกใส่ได้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ปลายเลย ทวนเนี่ยสามารถใช้กระแทกคน
แม้แต่ประชิดเราก็
ใช่ประชิดประทะได้รับแล้วก็แทกด้วยตรงนี้ได้อัดโค้งไปได้นะครับตรงนี้จับมาสั้นๆก็จิ้มได้แล้วแม้แต่คนรอบตัวรุมเราสามารถแทงได้เลยไม่ต้องมาเสียเวลากัน บอกเฮ้ยถ้ามีคนรอบตัวเกะกะหางไม้ไปไม่ได้แทงนี่ไม่ได้โดนแทงตายไม่เลยตั้งปั๊บอยู่เสร็จแล้วนอกวงเลยนอกวงได้เลยเพราะมันสามารถเล่นได้
ขออนุญาตถอดเครื่อง
ได้
ได้
อันนี้ดีกว่าชัดเจนกว่าไหมแล้วต้องแบบนั้นเพราะว่าของมันยาวแบบนี้ แบบเนี้ย คืออันนี้คือมันเรื่องที่รอบตัวเนี่ยอย่าลืมว่าหนึ่งเขาตีมาหาเรา ปั๊บตีมาบล็อกเห็นไหมที่บล็อกตีมาที่ปั๊บเราก็บล็อกเห็นไหมเราก็ได้หลุดนี่นี่โดนแล้วแล้วปั๊บโดนนี่แล้ว
โอ้อ๋อใช้ไวเนาะ
มันโดนเลยอ่ะครับเพราะมันแค่หลบก็โดนแล้วอ่ะ
หน้ามันสองคม
เพราะมันคุมตัวครูเรื่องตีไม่ต้องห่วงตีมาสองคนกันเนี่ยนะบล็อกแล้วนะนี่เห็นไหมอาจจะวันนี้แล้วนี่โดนแล้วโดนแล้วเพราะมันสามารถเอนตัวเล่นได้ขึ้นเลยแล้ว
ครับ ใช่ใช่
ไม่จำเป็นอ่ะ เพราะถ้าอยู่แค่คุณตีมาที่เราป้องกันต้องไงตีตัวเราเนี่ยมันโดนไม่ได้หรอกมันติดนี่อยู่แล้วเนี่ยอันนี้ถ้าลูดมาก็เอาหลุดไปไม่ว่ากันไม่มีอะไร
ครับ
ถ้า
เอาตกฉาก
ก็ไอ้ตัวหลบอยู่แล้ว แล้วเรื่องแบบเองแบบนี้การตั้งนี้ พอตีพร้อมกันมากูหลบตรงนี้มาอันนี้แขนละทีนี้ก็กลับก็เรียบร้อยแล้ว กลับก็เรียบร้อยแค่กลับดาบกับข้อกลับทวนเนี่ยหรือไม่กลับก็ได้ปลายเนี่ยเอาจิ้มหน้าแล้วคุณไม่เหลือหรอกครับ นิดเดียวตอนนี้เสร็จก็มาก็เรียบร้อยเหมือนกันตั้งนิดเดียวเพราะมุมพวกนี้มันเป็นมุมที่มันโหมหาศาลเลยแค่หมุนตัวเนี่ยคุณได้รอบทิศ แล้วอย่างเงี้ยหมุนไปคุณตีแนวตัดมันก็ไม่เข้าแล้ว โดนแล้วไม่ได้เลยไหมกัดได้หมดเลยไม่ต้องกลัว
พอตีมาหมุนหมุนครับเข้านี่
มันตีก็ติดปั๊บหมุนแล้วมันก็ไปแล้วออกแล้วหมดแล้วก็ตั้งค่าต่อแล้ว
ตีปุ๊บหลบฉากนี่
ถ้าหลบฉากได้ด้วยอีกต่างหาก งั้นการที่เราปกหน้าเพื่อกันด้านหน้าทั้งหมดเห็นไหม พอเสร็จแล้วปกหลังก็กันหลังทั้งหมดเพราะนั้น มันกันอยู่แล้วมันกันหน้ากันหลังแล้วนี่ก็คือการเชียงเรือมันกันได้หมดแล้ว
ใช่
การเชียงเรือก็ได้ตีมากระรับตรงนี้โป๊ะ ใช่ไหมนุ่นตีมาก็ โดนเราตีเราตีกูนี่แหละตีที่ตัวคุณมันก็ไม่โดนแต่คุณโดนอะไร
ครับ ผมโดนไฟ
มันโดนแล้วเพราะมันเป็นหลักการใช้ง่ายนี่เห็นไหม
เห็นเลยไง
นิดเลยว่ามันโดนแล้วโดนแต่ไปแล้วกลับเลยอ่ะ
ครับ
นะครับมันถ้าตีมาแค่ตีมาแล้วกินเหลี่ยมไว้เนี่ยคุณตายแล้วครับ มันไปแล้วปั๊บไปแล้ว
พอออกปุ๊บครูหลบไปแล้วแล้วก็
เนี่ยมันนิดเดียว มาแล้วเพราะว่าเราเห็นอยู่มาปั๊บเนี่ยอันนี้โดนคอปั้งเห็นไหมมาพอแค่กินปั๊บกลับมานี่แล้วปั๊บเข้านี่แล้ว
ที่เหลี่ยมเลยอ่ะ
มันไวมากขนาดนี้เพราะมันใช้แรงแทงแล้วไม่ปัดนิดเดียวเองฮะปัดน้อยมาก
วินาทีแต่ละคนก็ฟาดเต็มแล้วผมก็ต้องฟาดมาแบบ
ใช่มันฟาดแน่นอนเนี่ยแน่นอนแนวนี้แน่นอน อันตรายกับผู้ที่จะโจมตีเราแน่นอน
ครับ เดี๋ยวเล่นมุมหน้ามัน
ใช่ฮะบางครั้งก็จะเลยไปเมื่อเลยไปชอบเลยไปนี่ก็ปั๊บผมก็จะปัดคอคุณได้ปั๊บมา
ฟ้อง ใช่ครูก็ลาก
ลากกับมือก็ได้ด้วยแทงไปและดึงกลับก็ได้ประโยชน์ นะครับ
ฟันปุ๊บทีนี้ก็ลาก
ใช่เนี่ยเราลากมาเนี่ยก็ได้แล้ว
คอผมนี่
เห็นไหมลากได้แล้ว มันแค่เหลื่อมนิดเดียวคุณก็ตายแค่เหลื่อมไม่คุณเสีย
ใช่ครับใช่
เนี่ยไหลโดนแล้ว มันมีการล้วงได้มีการปิดปรับมุมนิดเดียวเข้าแล้ว ปรับมุมได้เลย มันเล่นสนุกตัวนั้นมันเบามันคล่องตัวแล้วมันไกลมันก็รัศมีคุณอยู่ยังไงก็โดน
พอเห็นว่ามันยาวแต่มันมีมิติในการวิ่ง
พอกลับมาไงก็โทษทีพอกลับมาก็โดนอ่ะนะ ใช่พอจับคล่องตัวก็สามารถโอเคโดนปั๊บแล้วก็ยกสูงหน่อยก็โอเคไม่โดนแล้ว ก็สามารถพ้นได้นี่เนี่ยพ้นได้การเสกมันได้อยู่แล้วตรงนี้สามารถเล่นได้มาเล่นได้กลับมานิดเดียวก็กลับรอบตัวนิดเดียวกลับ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 ไปได้หมดเนี่ยรอบตัวมันออกไปแล้วแล้วพุ่งไกลได้เลย
แต่ดูนี่ก็ไม่กินแรง
ไม่กินแรงครับอันนี้ดีมากเลยตัวที่ดีมากพลิกมันคล่องตัว
ครับ
มันคล่องซักไวไวจนไวทีเดียวละ
ดูไวมาก
โอ้มาทีเดียวมันกลับตัวเนี่ยครับเราสามารถเข้าตัวได้นิดเดียวเล่นนะ ได้หมด
มันพอเห็นอย่างนี้มันทำให้เห็นว่ามันเรื่องยาวมันลด
ไม่เกี่ยวยิ่งชอบเพราะยิ่งยาวยิ่งไกลเพราะไม่ต้องกลัวเพราะแม้แต่ทวนที่ตกไปแล้วเนี่ย แล้วคุณตีมาที่เรา แล้วก็ยังรับได้อยู่
ก็เดี๋ยวจะให้ครูแปงได้สาธิตในการใช้เข้าท่วงท่านะครับผมจะได้ เห็นว่ามันมีความคล่องตัวในการใช้งานจริงได้ขนาดไหนนะครับ เชิญครูแปงเลยครับ
สภาพแถวนี้ใครมีนะพวกร้านกล้องร้านฟิล์มร้านอะไร
ไม่แน่ใจว่าใน
พวกร้านขายอะไรที่ ร้านมือถือจะมี หรือเปล่า ไปดูเซเว่นก็มีนะเรามีเซเว่น
น่าจะ
กุญแจรถอยู่ไหน ใส่ไปเอาของเปิดฉุกเฉินให้ท่านเลย ไม่ได้ของ เนี่ย พี่ไปดู memory ให้มีขายอยู่ SD card ป่ะ XD และ SD อยู่
พี่เอาไปเลยก็ได้
ทั่วไป